สวัสดีครับพบกับ Thasith Channel แล้วนะครับซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกคนมารีวิวอาหารเวียดนามกัน โอเคนะทุกคนถ้าใครอยากดูเรากินกันแล้ว ก็ไปดูในคลิปกันเลยนะทุกคนมีของกินให้กินเยอะแยะมากมายเลยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้กันนะครับ ร้านอยู่ตรงซอยรางน้ำใกล้ๆกับ King Power นะครับ ตรงนี้เลยนี่ ก็ปากซอยจะเป็นโรงแรมเวียงเหนือครับ เดินเข้าซอยไปเลย ประมาณ ห้าสิบ เมตรก็ถึงแล้วครับ ไม่ไกลมากนี่ตรงนี้ ถึงแล้วครับ เขาก็จะอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับทุกคน นี่มันจะเป็นซอยแบบนี้ก่อนเนี่ยมันจะเขียนคำว่าแบบนี้นะครับ นี่ เดินไปข้างในนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเจอร้านเลย อาหารที่นี่นะครับ เราก็สั่งมาแล้วนะ อันนี้จะเป็นชุดแหนมเนืองครับ ชุดเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบ ชุดใหญ่สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ผมสั่งเป็นชุดใหญ่นะครับทุกคน มาดูกันสิว่าเขาจะเอาอะไรมาบ้างทุกคน ก็จะมีแผ่นห่อแป้งแล้วก็ผักห่อด้วยผักนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ราดน้ำจิ้มทานได้เลยครับ
แล้วก็ทำไงอ่ะ
อ่าก็ห่อไปนั่นแหละใส่อยากใส่อะไรก็ใส่เออแล้วก็ใส่ผักด้วยสิอันนี้ก็ใส่ใบเดียวแผ่นเดียวลูกหนูใส่หลายแผ่นมันเยอะเกินไปลูก
แล้วห่อไงห่อไง อ้าวเหรอ ผิดกฎหมายไหม
ลอกออกมา ไม่เป็นไรมันก็เยอะเกินไปไง
อืม
อ่ะ
เอากินกัน
เป็นไงลูก
อร่อยมาก มัน
ต้องต้องใส่ผักด้วยลูก
อันนั้นมันจะมีความเปรี้ยวๆแล้วก็ อันนี้จิ้มมันจะไม่ค่อยเผ็ดมากมันเป็นน้ำจิ้มแบบหวานๆแล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนหมู หมูปะ เหมือนหมูแล้วก็อันเนี้ยมัน กินเข้ากันแล้วมันอร่อยมากแล้วก็แป้งมันก็นุ่มมากเลยทุกคน
จานนี้จะเป็นยำหมูยอนะครับ
อ่ะแล้วสิลองพิซซ่าลูก อันนี้คือพิซซ่าพิซซ่าเวียดนาม
ฮะ
พิซซ่าเวียดนามพิซซ่าเขาเก็บเขาเก็บยวนอะไรอย่าง
อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าเวียดนามนะมันมันจะเป็นข้าวเกรียบนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย
อ่ะอันนั้นแหละหยิบกินเลยหยิบกินเลยหยิบ
มีมีราดมีน้ำราดมีน้ำจิ้มเอาไว้ราดด้วยนะ
เขาราดเองเขาราดเอง ราดน้ำจิ้มนิดหน่อย อ่ะลองดูลูกลองชิมดู
อืม มันกรอบมากทุกคน อันเนี้ย มันจะเป็นกระเทียมกลิ่นมันจะมีความหอมกระเทียมขึ้นมาแล้วก็ เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นแป้งข้าวเกรียบนะทุกคน กรอบมากแล้วก็มีแป้งอะไรที่มันนุ่มๆอ่ะมันจะนุ่มๆ เอาห่อไว้อีกก็จะมีความแบบนุ่มขึ้นไปอีกนะทุกคนก็อร่อยมากเลย
พิซซ่ามันจะกรอบๆครับ กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับ ผักเยอะมากเลยครับ ผักเยอะ ก็อร่อยนะทุกคน ถ้าชอบทานผักเนี่ยแนะนำเลย หรือว่าจะกินเป็นตะกร้าก็ได้นะคะ เสิร์ฟมาเนี่ยทุกคน นี่อันนี้ นี่ก็กินได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาไม่ได้นิยมกินแบบสดๆ จานนี้คือบานแบวนะครับทุกคน นี่ ดูน่ากินมากเลย มันจะเป็นแบบ เป็น สามารถหยิบได้นะทุกคน แล้วก็มีน้ำจิ้มราด
ลองอันนี้ลองอันนี้ลูก
อันนี้คืออะไร
เอาน้ำจิ้มราดลูกบานแบว นี่คนน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มราดลูกเอาน้ำจิ้มราด นี่น้ำจิ้ม
เอ้ย
อ่ะน้ำจิ้มราด
ยกยังไงเนี่ย
ใช่ยกอย่างนั้นเลยลูกแล้วก็ยกอ่ะ
มันจะไม่หกใช่ไหม
ก็อย่าให้มันหกสิลูก
อืม มันอันเนี้ย มันกรอบมากมัน มันเป็นแคบหมูปะ
ใช่เป็นแคบหมู
ใช่แล้วก็มีหมูหยองอันเนี้ย มันทำให้หวานหวาน น้ำจิ้มมันจะเพิ่มความเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็มีความเปรี้ยวๆทุกคน เนี่ยแล้วก็มันจะมีแป้งทุกคนมือส่วนใหญ่จะเป็นแป้งตรงนี้ ก็ก็จะทำให้มันนุ่มขึ้นแล้วก็มีผักนะทำให้แบบมันก็มีความกรุบกรอบอยู่ อืม อันนี้อร่อยนะ อร่อยชอบ เดี๋ยวกินให้ดูอีกคำหนึ่งอืมโทษ
ใส่น้ำจิ้มด้วยลูก เอาน้ำจิ้มด้วยครับ
กรอบมากทุกคน อันนี้อร่อยอันนี้โอเค
ตัดตัดก็ต้องหมูแล้ว
อันนี้เป็นยำหมูยอนะทุกคน
เป็นไงจัดจ้านไหม
มันมีความแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะทุกคน อันนี้อร่อยมีความหมูนะมันมันมันนุ่มมาก
จัดจ้านในย่านนี้
ผมชอบพิซซ่าเวียดนามมากเลยนะครับ รสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวหวานนิดๆ แล้วก็อันเนี้ยมัน ตัวมันจะเป็นแบบมีข้าวเกรียบทุกคน แล้วก็ข้างบนจะเป็นแป้ง แล้วก็ใส่พวกเครื่องเคียงนะทุกคนเป็นผัก อร่อยมากเลยนี่ผมชอบ
อื้อหือ
อ่าลอกมาเป็นแผ่นหนึ่งแล้วหนูก็หยิบใส่อย่างละอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นลูก
บางมันไหมเนี่ย
หนูใส่ อันนี้ แตงกวามะม่วงกล้วย
อ่ะอันนี้กล้วยเหรอ
กระเทียมกระเทียมกระเทียม อาใส่แล้วหนูก็ราดน้ำจิ้มลูก ใส่ผักด้วยสินี่มีผักด้วยใส่ผัก กินผักด้วยครับ อาหารเวียดนามเขาเครื่องกินผักเยอะ
อืมหั่นมันหั่น
ๆโอ้โห อ่าใส่ครับ
เป็นเป็น แล้วกินเลย
อ่าไปเลย
รสชาติก็จะเปรี้ยวเผ็ดหวานนะทุกคน อร่อยมากเลยนะครับ นี่ผมสั่งมาจานที่สองแล้วนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเล็กนะครับ นี่
ทุกคนไอติมมิ้นท์นะ อืม มิ้นท์เย็นชื่นใจมากทุกคน มันก็จะมีแบบเป็นช็อกโกแลตด้วยนะ มันเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์
ของหวานผมสั่งเป็นทับทิมกรอบนะครับ นี่เลย อันนี้มันเหมือนจะเป็นแห้วนะทุกคนนะ มันก็จะหวานมากนะทุกคนนี่ เห็นไหม แล้วก็มีขนุนด้วยสีเหลืองๆ อันนี้คือขนุนนะครับ นี่ มาลองชิมกันเลยนะ เนี่ยทุกคนเขาจะมีความแบบหวานๆนะทุกคนก็อร่อยมากเลย แล้วก็เย็นแล้วก็แบบถ้ากินตัวแห้วเข้าไปด้วยมันก็จะแบบอร่อยมากขึ้นนะทุกคนอร่อยมาก
โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมดูกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย